ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน ข้อใหญ่ใจความของบทอ่านทั้งสามบทในวันนี้ จึงเตือนสติเรา ว่า ท่าทีที่พระเป็นเจ้าทรงมีความเมตตากรุณาต่อเรา มากเหลือเกินเนี่ย ก็อยากจะถามว่าเรามีปฏิกิริยาโต้ตอบพระองค์อย่างไร บทอ่านในบุญลูกานั้นบทนี้เป็นบทที่พวกเราได้ยินมาจนชิน ก็คือเรื่องของลูกสุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าในวันนั้นพระเยซูเจ้าก็อยู่กับบรรดาคนเก็บภาษีซึ่งทุกคนก็บอกว่าเป็นคนบาปหนาเพราะเก็บภาษีให้พวก คนต่างด้าวขูดรีดเงินของคนชาติเดียวกันให้คนต่างด้าวเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นคนทรยศต่อชาตินอกนั้นพระองค์ก็อยู่กับคนบาปพวกนี้เข้ามาฟังพระเยซูเจ้าด้วยความสนใจ แต่พวกฟาริสีและธรรมจารย์บ่นว่าถ้าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าจริงทำไมต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขาพระองค์จึงตรัสอุปมา เรื่องลูกสองคนลูกสุรุ่ยสุร่ายให้เขาฟัง หลังจากที่พระองค์ได้เล่านิทานเปรียบเทียบเนี้ยก็ทำให้เรามาคิดดูว่าถ้าเราเป็นลูกสองคนเนี่ยเราจะเป็นใครหรือจะเป็นทั้งสองเลยก็ได้เป็นบางช่วงนะครับคือลูกคนเล็กก็ขอสมบัติจากบิดาแล้วก็เดินทางไกล ใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายหลังจากที่ตรากตรำลำบากต้องเลี้ยงหมูในทุ่งหญ้าแล้วก็อาหารการกินก็ไม่สมบูรณ์ก็วาดภาพดูกันแล้วกันว่าเขาคงอยู่ในสภาพที่ไม่ใช่ถังแตกเท่านั้นแต่เสื้อผ้าที่พ่อแม่หาให้ตอนแรกๆนั้นนะเอาไปขายบ้างเอาไปใช้จนขาดบ้างคราวนี้ก็เป็นเหมือนกับ คนไม่มีอะไรเลย คำว่าลูกล้างผลาญนี่ก็คือ ล้างผลาญจน เงินที่บิดามอบให้ด้วยความรักความห่วงใยเนี่ยเอาไปขายกินหมดเที่ยวสนุกสนานหลังจากที่รู้สึกตัวว่าไปไม่รอดแล้วเนี่ยก็จะขอมาเป็นคนใช้ที่บ้านของพ่อเนี่ยแต่พี่น้อง พี่น้องก็ทราบแล้วว่า เมื่อกลับมาเนี่ยแทนที่จะตัวเองจะกลับมาแล้วมาเป็นคนใช้ไม่ใช่บิดาเขาเนี่ย ก็ชะเง้อคอยดูเขาอยู่ตลอดเวลาว่าลูกเอ้ยลูกไปถึงไหนอย่างไรเนี่ยตัวเองก็คงจะอายุมากแล้วไม่สามารถที่จะติดตามแต่ก็คงจะด้วยความปรารถนาดีจะสวดภาวนาให้ก็ได้นะครับแล้วเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยเขาบิดาต้อนรับเขาเหมือนกับลูกคนหนึ่งที่ไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนนี่ครับจากนั้นก็มีเรื่องของ ลูกชายคนโต ที่เมื่อกลับมา ใกล้บ้านแล้วก็ได้ยินเสียงดนตรีการร้องรำทำเพลงการฉลองใหญ่โตเนี่ย ก็เกิดความน้อยใจแล้วก็ไม่อยากจะกลับเข้าบ้านก็เพราะว่าบิดาต้อนรับลูก ล้างผลาญคนนี้ดีกว่าที่ เขาอยู่ซะอีกพี่น้องครับนิทานเรื่องนี้ของนักบุญลูกา ที่จริงนักบุญลูกาเขียนหลายเรื่องนะครับ พี่น้องอ่านดูก็ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องมีการสูญเสียและการกลับมาเนี่ยเรื่องลูกแกะ100 ตัวหายไปตัวหนึ่งเรื่องเหรียญที่หายไปผู้หญิงคนนั้นก็ต้องจุด ตะเกียงแล้วก็หาจนพบและอะไรต่างๆเหล่านี้แต่เรื่องนี้พี่น้องถ้าจะถือแล้วก็เป็นเรื่องยอดของเรื่องทั้งหมดที่พระเยซูเจ้าทรงเล่าทำไมถึงว่ายอดก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มันชัดแจ้งและมันแตะต้องพวกเราแต่ละคน นะครับ ว่าเราแต่ละคนที่ฟังเรื่องนี้ตัวเองเป็นใคร อยากจะเป็นใครหรือเป็นแล้วก็ได้ที่ว่าเรา อาจจะเป็นคนที่หนึ่งที่ไม่เห็นคุณค่าของความรักของพระเป็นเจ้าต้องการเงินทองเพื่อจะได้เดินออกจากบ้านอันนี้ก็หมายถึงการที่เราจะไม่สนใจใยดีกับพระเป็นเจ้าอีกแล้วตัดสัมพันธ์กับพระองค์ความรักความห่วงใยที่พระองค์เคยมีนั้นเราบอกมาเราไม่ต้องการเลยทำไมพระองค์ต้องรักฉันฉันไม่ต้องการให้พระองค์รักและฉันก็ไม่รักพระองค์ด้วย นี่คือคำตอบของคนบางคนในเวลาที่ โมโหโทโสหรือเวลาที่ผิดหวัง แต่เมื่อมาดูจริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่า บิดาไม่เปลี่ยนแปลงมีแต่ลูกที่เปลี่ยนแปลงลูกทั้งสองคนเปลี่ยนแปลงนะครับ คนแรกก็ไปทางนั้นและกลับมาก็ได้รับการต้อนรับก็จึงได้กลับเริ่มต้นชีวิตใหม่ส่วนคนที่สองนั้นที่พระองค์พูดถึงเนี่ยพระองค์อยากจะหมายถึงพวกฟาริสีพวกแรกนั้นเป็นพวกคนบาปที่กลับใจคือลูกชายสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยคือคนบาปที่กลับใจแต่เรื่องของคนพี่ชายที่มาแล้วก็งอนเนี่ย ก็คือของพวกฟาริสีที่ท่าทีของเขานั้น ก็คืออิจฉาคนที่จะกลับเข้ามาหาพระเป็นเจ้าฉะนั้นถ้าฟาริสียังอยู่กับเราในช่วงนี้ เขาคงจะอิจฉามากๆเลยว่าโอ้โหคนไทย คนบ้านทาแร่บ้านอะไรตอนนี้มีสังทาแร่มากมายเนี่ย มาเป็นเข้ามาอยู่ในบ้านของพระองค์บางคนก็เหมือนกับลูกสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกับแกะที่หลงฝูงแต่กลับมาแล้วพระเป็นเจ้าต้อนรับดีเหลือเกิน นี่ก็คือสิ่งที่พวกฟาริสีเมื่อฟังแล้วแทนที่จะกลับใจ กลับมองว่า เมื่อพระองค์พูดกับเขาอย่างนี้ เขาก็จะ ไม่ยอมรับพระองค์ต่อไป เหมือนกับลูกคนโตนะครับ ฉะนั้นในวันนี้พี่น้องที่รักเมื่อฟังพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว เราจะต้องตอบพระองค์ว่าฉันคือใครในสองคนนี้ และฉันจะทำอย่างไรกับชีวิตของฉันขอพระผู้เป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์